สวัสดีครับ ปี้น้องป้องปายครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูคั่วแฮ่มไก่ครับ อันดับแรกเฮาเอาพริกเคี่ยงออริจินอลของเฮาลงไปคั่วกับเครื่องเทศเนาะ คั่วหื้อจ๋นหอม จ๋ามสี่บ้านห้าบ้านปู้นเน่อ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยจ่มเป๋นว่าปู้นละ อ่ะ คั่วจ๋นหอมแล้ว สักกำจ๋ำลำ เฮาจะเอาไก่เข้าใส่เนาะ ธัมโมสังโฆ หื้อเต๊อะ เอาละ ไก่เฮามาละ ใส่ไก่เข้าไปครับ คั่วครับ ลวนเข้าไปครับ คั่วอย่างเดียวบ่ต้องเกี่ยวใผครับ เอาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยจ๋ามสี่บ้านห้าบ้านปู้น อ่ะ มันบ่ลำ ไก่แล้วเฮาก็ก๋น ก๋น ก๋นครับ จะไปหื้อมันได้ติดหม้อครับ สำหรับไก่วันนี้เป๋นไก่พันธุ์ครับ ผสมซี่โครงไก่เหมือนกั๋นครับ ได้มาจากกาดครับ แมลงมากึ๊ดยังกิ๋นได้ อาหารไก่ ได้มาตึงโครง ได้มาตึงจิ๊น เอ้า มาคั่วแฮ่มกั๋นครับวันนี้ ลองผ่อจะลำบ่ลำ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ ใผตี้มีไก่เมียง ไก่เก่ง ไก่ปู้เจ้าเล้าเนาะ เยียะบ่จ้าง ใผหื้อเยียะหื้อกิ๋นก็เอามาครับ อาจจะเยียะหื้อกิ๋นลำๆ สมัครไก่เมียงนะ เหนียวๆ เนาะ ตุ๋นหื้อเปื่อยเนาะ อันนี้ไก่พันธุ์ คั่วเฮาก็จะได้คั่วเหมือนถ้าไก่พันธุ์นะ ก๋นครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วเฮาก็ก๋นอย่างเก่าครับ สักจ๋ำลำเนาะ ไก่พันธุ์นี่เหมือนนะครับ พอไฟเฮาลุกจุ้งจุ้งจุ้งเนาะ กำเดือดบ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 ด สูนหลัวเข้าใส่อย่างเดียวครับ ผสมเผิงครับ เวลามาค่ำมาแลงมา ใค่อยากข้าวอยากน้ำละ เยียะไป จ่อยไป ฆ่าเจื้อไปเนาะ สำหรับยาฆ่าเจื้อเฮามีตลอดครับ ค่ำมาแลงแก้หลังแก้แอวเนาะ บ้านนอกคอกนาเฮาว่าใผอะเนาะ มา สูนหลัวใส่เข้าไปครับ รอน้ำแห้งสักกำ เฮาก็จะเอายาฆ่าเจื้อเฮาบุ้มครับ ฮู้จักกำว่าบุ้มก่อ บุ้มนี่คือว่าแม่ผ่อเน่อเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าบุ้มนี่ อ่ะ ยาฆ่าเจื้อเฮาหดครับ หื้อมันคาวเนาะ ก๋น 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 ยาฆ่าเจื้อบุ้มนี่หื้อเข้าใจ๋ก๋นนะครับ อันมันจะขิว ระวังกิ้วต๋าหื้อดีๆ จะไปเอาไปใก้ พอแห้งบ่แห้งกะ ตับไตขัวในมันจะไปเหลียจะอี้เนาะ อ่ะ เติมน้ำซุปเข้าไปครับ เอาหมอกจ๋ำจืดเนาะ ถ้าแห้งล้ำก็บ่ลำ ใส่น้ำหมอกคลุกคลิกครับ คนไปครับ ใส่น้ำแล้วรอสักกำ เฮาก็จะเอาผักลงเนาะ ผัก แม่ครัวก็ไปเก็บผัก หน้าตี้ใผหน้าตี้มัน บ่จ้วยกั๋นได้กิ๋นบ่แลงมานะ อ่ะ จั๋นจ้อกุศล กะเพราเนาะ ใบมะกรูดใส่ลงไปครับ รวมพืชผักสมุนไพรอยู่ในนี้หมดอะ ยกมาตึงสวนก็ว่าได้เนาะ ปัดเถอะ อ่ะ สภาพหน้าต๋าแล้วละ คั่วแฮ่มไก่ของเฮาแลงนี่ ตักขึ้นถ้วยเสิร์ฟครับผม